ทำ drop down ง่ายๆใน Excel จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระDEEค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำ drop down list นะคะใน Excel ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือกช่องที่เพื่อนๆต้องการจะทำ drop down นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆไปที่ข้อมูลหรือว่าตรงเมนู Data นะคะ ก็ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ การตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า data validation นั่นเองนะคะ แล้วเราก็เลือกตัวนี้นะคะ ค่าอนุญาตให้ตัวนี้ก็จะเป็นรายการหรือว่า list นั่นเองนะคะ ตัวแหล่งข้อมูลนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเอาเมาส์ไปวาง แล้วก็เลือกเป็นตัวเกรดของเราตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเลือกตกลงค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ วิธีการทำ drop down นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเลือกรายการที่เพื่อนๆกำหนดไว้ใน list ได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำ drop down list นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมี รายการทั้งหมดที่เพื่อนๆกำหนดไว้นะคะ แอดมินก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะนำวิธีนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการทำงานของเพื่อนๆ เพื่อที่ให้การทำงาน Excel ของเพื่อนๆนะคะ มีความสะดวกแล้วและรวดเร็วขึ้น ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ และเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ